สวัสดีครับอ่า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาหลานสเตเดียม
นะ
อี พี สิบแปด แล้วค่ะ
นี่ เหมือนเหมือนเป็น
โอ้โห
leader เก่านั้น
เอ่อ
ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราเชียร์ทีม
อือหือ
เออเสื้อตัวนี้สีแดงนะคะ โทษที
เหรอต้องไปย้อมไปย้อมให้มันเป็นสีแดง
เสื้อตัวนี้สีแดง จริงๆแค่เอาสติกเกอร์แปะก็ได้ค่ะ
เออ
อืม
อืม
เสื้อตัวนี้สีแดง เสื้อตัวนี้สีแดง แล้วอันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้
เสื้อทีมอะไรเนี่ย
เออเป็นเป็น art style เอ่อคาตาลัน
อาร์สไตล์อ่ะจอห์นเล
อ๋อ
ใช่ไหม
นอนจอห์นเลนอน
คาตาลันโอ้โห
จอห์นเลนอน
ไม่ใช่นี่มันวงดนตรีในตำนานไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับพี่
Hey Jude
อ่
เออจูด
Jude
า
เบลลิงแฮม
Bellingham <laughs> อะไรจะขนาดนั้น
โอ้โห นี่จริงๆเนี่ยสโลสเลกันหมดเลยนะ
เออ
โอ้โห
แต่
ใช่
ใช่ค่ะ
ว่าตอนนี้ต้องสดชื่นหน่อย
อ่ะสดชื่น
ต้อง
ไหนไหน
ไปก่อน
เจอต้อง
อยากรู้ว่าปิดทีวีตอนไหนอ่ะพี่แอดก่อน
ไม่ได้ปิดเพราะว่าไปทำงานข้างนอก
อ๋อเหรอ
โอ้โห ฟิตช่วงนี้กำลัง
โอ้โห
อ๋อเหรอ
ร้อนร้อน
ร้อนเงิน
เออ ตอนนี้อ่ะคิดคิดปิดทีวีตอนไหน
ก็พอรู้ว่าสเปนหมดเวลาปุ๊บปิดเลยแล้วนอนเลย
อ๋อนี่เหมือนกัน
อ๋อไม่ดูรับทุ่งรับถ้วยไม่เอา
ไม่
ไม่ดู
จังหวะกรรมการ
เหรอ
ไม่ดู
ที่เป่านกหวีดแล้วทำท่าเนี้ย
โอ้ อ่า
นั่นแหละผมก็ยก
ครับ
โอเค
รีโมท
ถ้าเสียงออกมาไง
ปิดเลย
อ้าวไม่ใช่แล้วนั่นเดี๋ยวน้องหญิงแล้ว
<laughs> จริงจริงมีใครเป็นเหมือนกันไหมคะเอางี้ดีกว่ามีใครที่พอกรรมการเป่านกหวีดปุ๊บโอเค
อืม
จบปิดทีวีเลยนอน หรือว่าหรือว่าใครที่ดูเป็นกำลังใจให้กับสเปนจนถึงรับถ้วยพิมพ์เข้ามา
แต่จริง
ครับ
บอกหน่อยแต่กิฟจังกับพี่เพชรเนี่ย
อ่า
อืม
ไปก่อนเลยนะ
อืม
เรียบร้อย
ลุยเลยลุยกับบนเตียงเลย
แต่อันนี้ไปตรงนั้นไม่ได้เพราะว่าอยู่หน้าอีเวนต์งานต้อง
ทำไม่
อ่าฮะ
กลับมานอนที่บ้าน
ได้ <laughs> ผมบอกอย่างนี้เมื่อวานกลับมาถึงบ้านกี่โมงคะเนี่ย
โอ้ ก็ตีห้าตีห้านิดๆเพราะว่านั่งดูรับถ้วยด้วย
โอ้โห อ๋อรับถ้วยด้วย
อยากจะดูรับถ้วยด้วย
อืมฮึอืมฮึ
เป็นคนมีการมีงานนะคะอืมอยากมีการมีงานมากเลยอะค่ะดึกๆ
อื ม <laughs> งั้นก็
เช้าเช้า
ติดต่อเข้ามาได้ใช่ไหมเอออยากมีงาน่มีการ
ใช ได้เลยแพ็คสามก็ได้
ครับ อืม
ครับ
ก็บทสรุปเป็นสเปน
อืม ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
แต่ที่น่าทึ่งก็คือโค้ชใช่ไหม
อื
เอ้ย
ม
ของดีพี่
คือเขาเหมือนกับสถานะเขาเหมือนกับเซาเกต
นะฮะ
คือ
ค่ะ
ไม่เหมือนฮะพี่ไม่เหมือน
แชมป์ของแชมป์ไม่ใช่สิในสมาคมฟุตบอลของสเปนของอังกฤษเนี่ยใช่ไหมเขาเป็น
อ๋อค่ะ
คนใน
อ่าคนใน
ซึ่ง อ่าอ่าเดลาฟอนเต้เนี่ยฟอนเต้ก็เคย
ค่ะ
<laughs> ครับ
ทำทีมตั้งแต่เยาวชนจนถึงโอลิมปิกแล้วก็มาทำนี่กี่เดือนเองอะเดือนมกราปีที่แล้ว
อ๋
อืม
เข้ามาคุมชุดใหญ่กี่เดือนอะมกราก็ประมาณสิบหกสิบเจ็ดเดือน
อ อ
อืม
พาทีมเป็นแชมป์อะ
ืม
อ้าวแล้วแบบว่าแล้วทีมทีมที่โค้ชคุมทีมสิบนัดอะอย่างอิตาลี
อืม
อืมอันนั้นมัน <laughs> นั่นแล้วก็ก็ถือว่าสมราคาแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนคาดหมาย
อืมใช่ค่ะ
อ่าฮะ
นะครับ
เพราะว่าเส้นทางของสเปนเนี่ยสวยหรูมาตลอดเลย
อือหือ
ในขณะที่ตรงกันข้าม
อืม
ทีมคู่ชิงอย่างอังกฤษเนี่ยเป็นยังไงคะอาเพชร
ก็อย่างนี้ฮะเมื่อเมื่อวานเนี้ยเป็นการดวลกันของฟุตบอลสองสไตล์
ค่ะ
อืม
คือติกิตาก้า
กับ
ดวลกับตะกุกตะกัก
ตะกุกตะกัก ตะกุกตะกักเหรอ
เออตะกุกตะกัก
ตะกุตะกัก
แต่เขาตะกุกตะกักเขากระเสือกกระสนมาตั้งแต่รอบแรกๆเลยนะเข้า
ตะกิตะกาตะกุตะกัก
เออ
มาถึงรอบชิงอืม
รอบแบ่งกลุ่มก็กระเสือกกระสนแล้วค่ะอันนี้
พี่พี่ต้องดูหนังหนังสงครามมันมีไงประเภทแบบว่าล้มลุกคลุกคลานอ่ะมาตลอดแต่ตอนจบ
อืม อ่าอันนี้อะไร
อ๋อ
ก็คือตายนะ
เข้า
ตาย
คือ
เข้าตำราเลย
แล้วก็รบแพ้ด้วย
คืออ่า
รบแพ้ด้วย แล้วก็ตายด้วย
นะเดี๋ยวอ่าลุยส์เดลฟูเอนเต้เนี่ยนะก็ ยูโร ยู สิบเก้า ใช่ไหมพี่
อ
ใช่
นะฮะแล้วก็ยู
อ่า
ื
โร ยูยี่สิบเอ็ด
ม
อืม
อืม
ยูฟ่าเนชั่นลีกแล้วก็ยูโร
อื
อื
นะครับ
ม
ม
ขั้นต่อไปก็คือบอลโลกเฮ้ยหรือ
โอ้โห
มา
เปล่า
มา
ก็ได้
อ่า
เหรอมา
นะเพราะ
ใช่ไหม
เหรอ
เพราะว่าในทีมก็ยังมีประเภทดาวรุ่งกลางๆอะไรเยอะมากมาย
อ
อืมืโม
ม
ใช่ไหม
ราต้าอย่างเงี้ยพี่
อ
อืมอ่ะ
โหเล่นได้อีกเป็นสิบืปีอ่ะ
ม
อืม <laughs> โอ้โหหลั่งน้ำตาเลยโมราต้าอืม
หลั่งน้ำตา เอ้าแล้วอย่างนี้เซาเกตล่ะคะ เพราะว่าเห็นบอกว่าเส้นทางเหมือนกันเลย
ก็ดูต้องสิ่งที่ต้องลุ้นอีกอย่างหนึ่งเซาเกตก็คือ
ก็จะอยู่ต่อป่ะ
ไม่ใช่จะได้รับพระราชทาน
อ๋อ ไม่ไม่ไม่
ได้
ได้ไหม
ไม่ไม่ได้หรอกไม่
รับในฐานะที่ทำให้อังกฤษได้รองแชมป์สองสมัยซ้อนแบบนี้ก็เลยจะได้ประดับประดับเซอร์อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ อ่าแต่เขาข่าวเขาบอกว่าจะแชมป์หรือไม่แชมป์ก็ได้ใช่ไหม
อ๋
อืม
น่าจะได้เป็นท่านเซอร์
อ ยังจะได้อีกเหรอคะ
อืมให้เขาเธอแหมสองปีไอ้ยสองสมัยติดต่อกัน
อ๋อสอง ใช่ไหมเพราะว่าก็ไม่เคยได้ถึงรองแชมป์นี่ก็ได้รองแชมป์ตั้งสองปีสองสมัยติดก็ต้องได้เซอร์อย่างนี้เลยเหรอคะ
อืมฮึ ครับ
โอ้โหโอ้โห
สเปนเป็นแชมป์ปุ๊บนี่กวาดทุกอย่างเลยใช่ไหม
อ่าฮะ
โอ้โหทุกตำแหน่งหรือเปล่าทุกความยอดเยี่ยมต่างๆอืม
ตั้งแต่ ตั้งแต่ดาวรุ่งยอดเยี่ยมหรือว่าเอ็ม วี พี หรืออ่า
นักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมน
เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยม
อ่า
ดาวซันโวแต่คราวนี้ดาวซันโวได้ตั้งหกคน
ต์อ่าดาวซันโว
ครับ
โอ้เยอะมาก
เยอะกว่าดาวซันโวก็มีนะ
เพราะ
อะไรคะ
ก็นั่นแหละดาวซันโวตัวจริง
ดาวซันโว own goal
<laughs> ถูกต้อง
ทำได้ยังไง
สิบลูก
ทำได้ยังไง
เออแต่ครั้งเดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดครั้งที่แล้วสิบเอ็ดนะพี่
สิบลูก เหรอ
ยังสู้ยังสู้ไม่ได้นะ
อ๋อ
<laughs> แพ
สู้ไม่ได้เอ้อ
หือ
แพ้
นะ
ก็ดาวซันโวคนละสามนี่มีตั้งหกคน
แฮร์รี่เคน
แฮร์รี่เค น
อ่าในทีม
โอโ
ใช่ไหม
โอโ
ม
โอโม
มมูเซียล่า
อ่
กัก
ฮักโพ
า
โป
อ่า
อ่าอันนี้ถึง assist ด้วย
เอ่อ แล้วก็อีกอีกสองคน
เอ่อมาตาเซ่อ่ามาตาเซ่
เอ่อเอ่อ
หกคน
แล้วก็ชรานส์อ่าอ่าใช่
เอ่อ ชรานส์เ
อ่าหกคนน่ะ
ไหม นั่นแหละ หกคน
รวมรวมมัดรวมกันไปเลยแล้วกันนะเอาไปรองเท้าทองคำ
อือหือ
ครับผม
ดาวซันโวอืม
นะฮะ เอ่อก็จะก็ต้องยินดีกับสเปนจริงเพราะว่าคือถ้าพูดถึงนะอ่ะพี่ถ้าแมตช์นี้มันจบด้วยอังกฤษเป็นแชมป์เนี่ยใช่ไหมมันก็โอ้โหเล่นบอลแบบนี้แล้วเป็นแชมป์หรือไงในขณะที่สเปนอ่ะเล่นเกมรุกเล่นสนุกสนาน
อืม
entertain คนดูมาชนะรวดทุกนัด
อืม
ชนะรวดแล้วก็ตอนก่อนที่จะ
โอ้โห
final match เนี่ยสิบสามสกอร์นะลูกที่ยิงเข้าไป
อ่าอ่า
อือหือ
สิบสามลูก
อ่าฮะ
แล้วสุดท้ายได้อีกสองด้วยนัดชิง
อืม เป็นสิบห้
เออ
อ่าอืมแต่
า
อืม
ก็เสียประตูก็
เสียไปแค่
ไม่มาก
สี่ถ้านับถึงล่าสุดประมาณสี่ไหมคะใช่ไหมประมาณสี่ถึงห้าประมาณน้อย
อ่า ใช่ อือหือ
แต่แต่ว่าเอ่อลักษณะแบบว่าอ่าอย่างอย่างอย่างของอังอังกฤษนะนะ
มากมากเลย
ครับ
ใช่ไหมคือการยิงประตูเนี่ยมันไอ้พูดถึงการบิวอัพแบบแบบสวยๆมันมันน้อยมากน้อยน้อย
อืม
เอา
จริง
พูดตามตรงเลยนะทัวร์นาเมนต์นี้อังกฤษนะชอบอยู่ช่วงเวลาเดียว
นั่นคือ
รอบรองครึ่งแรก
ๆครึ่งแรก
อ่า
อ่าถูกไหมเห็นตรงกันนะรอบรองครึ่งแรกที่บุกอัดเรียกว่าบุกเป็นบ้าเป็นหลังใส่
อ่า
อ่าค่ะโอ้ยตอนนั้นนี่
เนเธอร์แลนด์
เออ
คือแฟนบอลแบบว่ามันกลับมาแล้วนี่คือแผนการของเซาเกต
ใช่ไหม อ่ามาปล่อยของเอานัดรอบรองแต่ที่ไหน่ได้พอครึ่งหลัง
ใช
หมอน
same same
หมอน
เออหมอนอีก
same same
อืม
หมอนอีกแต่ว่าอย่างโอโอลิวัตกินเนี่ยนะอันนี้ในในฐานะที่อ่าพี่แอ๊กก็เป็นนักกีฬานะ
same same ค่ะ
ครับ
อืม
นี่นี่ก็เป็นนักกีฬาใช่ไหม
ครับ อืม
คือมันมีว่าไอ้ตอนที่เขายิงยิงเนเธอร์แลนด์
อืม
ยิงประตูชัยเนี่ยมันเกิดความมั่นใจ
อืม
ใช่ไหมแล้วพอมาแมตช์นี้เนี่ยมันมีเขาเรียกอะดรีนาลีนมันหลั่ง
อ
อื
เกินมันทำให้
ืม
ม
แบบว่าทำอะไรหลายๆอย่างแบบกึกกักกึกกักไปหมดนะ
อา
ล้นเหรอล้นเหรอ
จับบอลลั่นจับบอล
สมกึกสมกักเหร
ล้นอ๋อสมมติ
เออสมกึกสมกักเออ
อ? อา
สมกาตะกุตะกะติกิตะกะ
เออเออ
<chuckles>
นะคือจับบอลลั่นคือมันมีหลายจังหวะนะที่เขาจับบอลแล้วจับไม่อยู่ในเขตโทษอ่ะซึ่งอันนั้น
อืม
อ่า
เนี่ยถ้าเกิดจับได้ก็ก็ไม่แน่ไง
ใช่
อืม
ใช่ไหมแต่ก็อ้าวเถอะช่างมันเถอะ
ข้อดีของ
ชีวิต
Southgate อย่างหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือ อา สอง อย่างเลย การได้เห็นการยิงจุดโทษนัดที่ยิง ข เข้า ห้า คนเลย
อันนี้ก็ถือว่าพัฒนา
อา
ถือว่าทำการบ้าน
อืม
แล้ว
ปรับปรุงมาดี
อีกสิ่งหนึ่งก็คือการเปลี่ยนตัว
อืม อืม
ใช่ไหม รอบรองเปลี่ยน Watkins ไป
อืมค่ะ
ทำประตู
ค่ะ
แล้วเปลี่ยนไป สอง เอ่อ สอง คนที่ assist คนหนึ่งอา assist แล้วก็ยิง
โคพาเมอร์อ่า
อืม
อ่า
รอบชิงก็เปลี่ยน Palmer ลงไปแล้วยิงตีเสมอเนี่ยเป็นการเปลี่ยน
อ่า
พอมองข้ามไปที่ม้านั่งสำรองว่าไปแล้วอังกฤษดีกว่านะ
ใช่
อืม
ถูก
ม้านั่งสำรองอังกฤษดีกว่าไหม?
แต่มานั่งสำรองในเหงือกแห้งเลยนะ
อืม
อืมก็ไม่เปลี่ยน
อืม
คือยิ้มเนี่ยเหงือกแห้งวอร์มจนแบบว่าอากาศเข้าไปในพุงพุงป่องหมดแล้วเนี่ยคือ
สักที เปลี่ยนช้าสิ เมื่อไร เมื่อไหร่จะถึงคิวสักทีใช่ไหม อะไร
แล้วพาเมอร์เนี่ย
อืม
อื้อฮือ
คือเห็นอยู่แล้วว่านัดที่เปลี่ยนไปลงเนี่ยก็คือ มีสกอร์ตลอดแต่กว่าจะเปลี่ยนลงแล้วเปลี่ยนลงรอบชิงก็มีสกอร์
อืม
อืมอืม
อื้อฮือ
อีกแต่แบบกว่าจะเปลี่ยนได้คือแบบเหมือนภาพ slow-mo
อ่าข้ามฟาก
เปลี่ยนลงไป
ข้ามฟากไปพูดถึงผู้แพ้บ้าง
อา ก็นี่ไงก็เราพูด
อังกฤษเหรอ
อังกฤษ
พูดเนี่ย อังกฤษนี่แหละ
อืม
คือเดคลันไรซ์นะฮะต้องต้องต้องสำเนียงนิดนึงเดคลัน
ค่ะ
อา
นี่เออ
Declan Rice
เออนะฮะเผยทัศนคติแข้งทีมชาติอังกฤษที่มีต่อแกเรธเซาเกตเนี่ย
อุ้ย ต้องเหมือนแฟนบอลแน่ๆแบบไม่ได้แชมป์อย่างนี้เนี่ยใช่ไหมชัวร์ชัวร์
ไม่ใช่ เดคลันไรซ์เขาบอกว่านักเตะทุกคนอยากให้ผู้จัดการทีมอยู่ต่อไปจนถึงฟุตบอลโลก
อ่า
สองพันยี่สิบหกเออ
อ้าว
อันนี้คือข่าวปลอมมา fake news ยังไงคะ
ไรซ์ต้องการอย่างงั้นเหรอ
ไรซ์ต้องการอย่างนั้นเพราะว่า
ถามเพื่อนร่วมทีมหรือยัง?
เพราะแนวทางเขาในการดูแลทุกคนมันยอดเยี่ยมมากนะครับ
อ๋อ
ว้าว
เขาใจเย็น
อ่
อืม
เขาสอดส่องทุกคนว่าใครควรเล่นแบบไหนและแนวทางการซ้อมของเขาเนี่ยถูกใจนักเตะมาก
า ว้าว ว้าว
ก็ควรจะมอบหมายตำแหน่งอื่นให้ดีกว่าไหม
อ่า
ที่ไม่เกี่ยวกับการฝึกการวางแผนอะไร
เช่น
ก็เนี่ยการดูแลเป็นการปกครอง
อ่า
Technical Director ป่ะอะไรอย่าง
อะไรอย่างงั้น
อ๋
อาใช่ไหม
นั้นเนี่ยใช่ไหมแต่ว่าเออ
อ โอ้ยตายแล้ว
หรือ Entertainment Manager คือถ้าเกิดแน
อืม
<laughs>
วทางถูกใจเป็นไปได้ว่าเอ้าวันนี้ซ้อมแล้วครับบอสเฮ้ยวันนี้
อา
เตะฟีฟ่ากัน
อา
เออ แต่ entertain นักเตะนะไม่ใช่
อา
entertain แฟนบอล ตอนนี้แฟนบอลเช้าเย็นเลยนะคะ
<chuckles>
อ่าฮะ
เออ
อืม
ส่วนอันนี้เป็นไปตามคาดเรื่องของแฮร์รี่เคน
โอ้ ไม่ค่อยออก
ไม่ ไม่ฟิต
ไม่ฟิต
คือคือทุกคนรู้แหละว่าท้ายท้ายฤดูกาลในบุนเดสลีกาเนี่ยแฮร์รี่เคนเนี่ยก็รู้สึกสองแมตช์สุดท้ายมั้งพี่แอดที่ไม่ได้ลงนะฮะ
อืม อืมค่ะ
ใช่ คือไปทุ่มเทตรงนั้นเยอะ
เพราะว่ามี มีอาการบาดเจ็บพี่
อา ไปทุ่มเทจนเจ็บ
ค่ะ
คือ ทำประตูเป็นปืนกลไปเลยรัว ๆ ๆ ที่นู่น แต่สุดท้ายทีมไม่ได้แชมป์ก็รู้สึก
อ่าฮะ อ่า
อืม
ผิดหวังอะนะ
อ่าแต่ก็ไม่ไม่ฟิตอย่างที่เห็นเพราะว่า
ใช่
คือบางครั้งท้ายๆเกมเนี่ยมีอาการวิ่งแบบกระย่องกระแย่งหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
อืม
ไม่ใช่เจ็บในเกมนะคือมันเจ็บเออ
ตะกุกตะกัก
อืม
ตะกุกตะกักมันเจ็บมาก่อนใช่ไหมเจ็บมาก่อนแต่ว่าก็ฝืนเล่นฝืนเล่นไปพอเล่นไป
ค่ะ อืม
เล่นไปปุ๊บเนี่ยไอ้ส่วนที่บาดเจ็บมันก็ยิ่งทวีความเจ็บปวดเพราะฉะนั้นก็
อืม ก็เป็นไปตามสภาพ
แต่คนก็เอาใจช่วยเคนนะอยากให้เห็นได้อืม
สักทีเนาะเพราะเนี่ยตั้งแต่แบบลีกคัพ สองพันสิบห้ายู
อ่ามีอะไรบ้างเนี่ย
ซี แอล สองพันสิบเก้า กับลิเวอร์พูลอ่า
แพ้อ่าแพ้เอออย่าไปย้ำที่อย่าไปย้ำ
เออ
ขอโทษทีพอดี
ตอนนั้นอยู่กับทีมอะไรนะตอนนั้นที่เคนที่ไปแพ้แพ้ลิเวอร์พูล
สเปอร์ฮะ
สเปอ
อ่าอ่าสเปอร์
สเปอร์
ร์สเปอร์
ทีมอะไรไม่รู้แบบกากบอกตรง เออ
ไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะแฟนสเปอร์ทางนู้นนะครับทาง
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ทางนี้เลยค่
นู้นนะครับอ่
คือคือทีมอะไรไม่
ะ
า
รู้มันมันมัน
อ่า
ทีมอย่างสเปอร์อ่ะผมถามเลยว่ามันสมควรอยู่ในพรีเมียร์เหรอ
อ่า เอาพวกอะไรนะ
มีอีก
พวกฮัดเดอร์สฟิลด์อะไรขึ้นมาดีกว่าไหม
โอ้
เออผมผมผมเนี่ยแฟนแมนซี
เอ้ย
โอ้ ทันทีเลยทีเดียวมีนี่ด้วย
อ่า
เออ
ลีกคัพสองพันยี่สิบเอ็ดอืมอันนี้คือหมายถึงว่าในนัดชิงนะคะไม่รวมไม่รวมบอลลีกใดๆเลยนะ
อืม ใช่อาจจะว่านัดจริง อ่า
อืมแล้วก็ยูโร สองพันยี่สิบเยอรมันซูเปอร์คัพกับบุนเดสกับเอ่อกับไบเยิร์นมิวนิกยูโรสองพันยี่สิบสี่ล่าสุดนี้ก็ไม่ได้แชมป์เลยนี่ยังไม่นับว่าไบเยิร์นมิว
อืม
อ่าฮะ
นิกเนี่ยผูกขาดแชมป์บุนเดสลีกามาตั้งกี่สิบปีสุดท้าย
แล้วพอไปอยู่ ต้องเป็นนกสายพันธุ์หนึ่งแน่ๆ
นกอะไรคะ
นกแร้งใช่ไหม
<laughs> อีแรง
อ่า แต่ผมพูดมาแล้ว
สงสารอ่
อีแรง
ว่าอีริกไดเออร์
ะ
อืมอ๋อเดอีแรงกว่าคือ
อ๋อ
เออ
นี่อีแรงอันนั้นอีแรงกว่า
เออ
อืมอืม
ใช่ไหม ก็เมื่อวานนี้ก็ตามสภาพแล้วคะแนนคะแนนคะแนนผู้เล่นก็ไม่ดี
แต่สงสารเลยอ่ะ ranking ก็ไม่ดี
เออคะแนนแบบว่าคือฝรั่งเขาให้สี่คะแนนนะ
อืม
อืมแต่
อืม
บ้า
บ้าทำไม
สามก็ได้ <laughs> เมื่อวานนี้ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะพูดตรงๆ
อืมเอา
อืม
นะฮะ
มียิงยิงอยู่ครั้งหนึ่งวิถีบอลน่าจะเข้าเข้าทางอ่านะแต่ว่า
เออ อ๋อเออเออ
อืม
โดนบล็อกโดน อ่ากองหลังไม่ทราบว่าเป็นเป็นลาบล็อกหรือเปล่านะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ พี่รู้ใช่จังหวะที่โรดี้เจ็บป่ะโรโรดี้บล็อกไงเอ้ยหรือหรือโรดี้
อ๋อแล้วไปชนกันอ่าใช่
เอ้ยหรือหรือหรือว่าเป็นเบลลิงแฮมไม่แน่ใจจำไม่ได้เบลลิงแฮมก็มีจังหวะหนึ่ง
แล้วไปชนไป โรดรีโร โรดรีแล้วไปชนกับลาบ็อกไงที่
อืม
อ่าฮะ
เจ็บนะอ่า
อ
ตอนแรกนึกืว่าลาป็อกจะเปลี่ยนตัวออกไม่โรดี้
ม
ใช่
ไปเลย
แต่สถิติอย่างหนึ่งที่เหลือเชื่อนะเ
นะฮะ อ่า
ค่ะ
ชื่อไหมว่า สเปนเนี่ยไม่ว่าระดับทีมชาติหรือสโมสร ชิงเมื่อไหร่ไม่เคยแพ้เลยนะ
อ
ยี่เมื่อคืนเป็นื
อ๋อ
มถ้าได้ชิงใช่ไหมคะ
นัดที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะ อังกฤษเนี่ยโดนเมื่อคืนเป็นทีมที่เป็นเป็นครั้งที่สิบก่อนหน้านี้
ค่ะ
อ่าฮะ
สโมสรอ่ะ ยู ซี แอล หรือว่า ยูโรเปียนเมื่อก่อนในสมัยยูโรเปียนคัพ
ค่ะ
อ่ายูฟ่าคัพตอนหลังมาเป็นซูเปอร์คัพอะไรเนี่ย ชนะหมดเลยนะอังกฤษ
อืม
อืม
ที่โดนไปสิบเมื่อคืนเนี่ยกับทีมชาติเนี่ย
อ่าฮะ
อืม
ครั้งแรกที่เหลือที่ก่อนหน้านั้นเป็นสโมสร
อืม
สเปนชนะหมดเหลือเชื่อไหมแ
อืม
อื
ต่ว่าก็มี
อืม
ม
บางช่วงที่เขาชิงกันเองแชมป์กันเองก็คือเป็นแชมป์
โหแบบนี้เนี่ยแฮร์รี่เคนเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นอะไรนะนกเหรอ
เป็นแรง
เอ็แร้งนี่ก็เป็นนกสายพันธุ์หนึ่งใช่ไหม
<laughs> แรง
ใช่ฮะใช่
สายพันธุ์หนึ่ง
แต่แร้งนี่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียเหรอ
ทำไมฮะ
เขาเรียกอีแร้งไง
อ๋อวิแต่นั่น
อีแรง
แต่
แห่ งั้น
ไม่มีตัวผู้เลยไงไอ้
ไอ
เออ
แร้งไม่
แรงไอแรงไอแรงแฮร์รี่เคนเนี่ยที่อาเพชรบอกว่าเขาไม่ฟิตเขาไม่ฟิตแล้วก็นัดสุดท้าย
เออ อืม
final เนี่ยไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรสักเท่าไหร่เลยให้คะแนนเท่าไหร่อ่ะอืม
เมื่อวานเราทำอะไรไม่ได้เออฝรั่งเขาให้สี่
สี่
สี่
เต็มเท่าไหร่
เอ่อ
ห้า
เต็มห้าสิบมั้ง
ห้าสิบ
มาตรฐานก็เต็มสิบ
ห้าสิบคะแนนแบบนี้โอเคเหรอ
เต็มสิบ
นี่
คะ เป็นเด็กเก่าทีมโปรด
ไม่โอไม่โอ เอ่อมันต้องมีวันที่เล่นไม่ดีถามว่าสี่เนี่ยสมควรไหมไม่สมควร
เพราะว่าจริงๆแล้วควรจะต้องเป็น
เอ่อสองครึ่งถึงสาม
เมื่อกี้มันต้องมีวันที่ต้องเล่นดีใช่ไหมแล้วมีวันไหนอะมีหรือยังอะ
เออ นะไม่มี ไม่มี
โอ้
ไม่เป็นไร
แ
วัน
นี่สอบ
ต่แต่
นี้ยังเล่นไม่ดีแต่
ไม่ผ่าน
แต่ขอโทษนะ
วันหน้าก็จะเล่นไม่ดี
หกสิบหกประตูนะฮะ
อืม โอ้โห
มีใครทำได้ไหมฮะ
โอ
แล้วเป็นดาวซัลโวด้วยนะทัวร์
้ ใช
อ่า
นาเมนต์นี้ร่วมกับ
่
เออ
อีกห้าเป็นหก
เออผมถาม
อืม
คน
ถามเอ่อกองหน้าลิเวอร์พูลที่ยิงให้ทีมชาติอังกฤษกี่ประตูฮะเฮส
อืม
อืม
กี้ถึงสิบไหมฮะ
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงอันนี้อันนี้ยอมยอม
กี้ด้วยเฮสกี้
เออ
ยอม
ด้วย
เฮสกี้บวกโอเว่นนี่เท่า เคนไหม
ฟาวเลอร์อีกคนฝากฟาวเลอร์ไว้ด้วยคนฟาว
โอ้
เออเออสูสี
เลอร์
อันนี้เราพูดกันไปถึงดาวซันโวเลยได้ไหมคะดาว
แน่ อืม
เออ
ซันโวต้องบอกดาวซันโวของอันนี้มีตั้งหกคนเนาะ
แต่ว่าอ่ะ มองข้ามไปเถอะเพราะว่าบอลโลก สองพันยี่สิบหก สายเลือดใหม่นะฮะก็โคพาเมอร์บุกโยซาก้านะครับคอบบี้ไมนูนะฮะอ่ะฟิลโฟเดนก็ถือว่ายัง
อ่า อืม คอบบี้เมนู ฟิลโฟ
อ่
โอเค
เดนยังได้อ
า
ยัง
ยู่
กองหลังเกฮี
จูดเบลลิงแฮม
อ่
อ่าเก
มาเก
า
ฮีอ่า
ฮี
ใช่
นะพวกเนี้ยคือสายเลือดใหม่
อืม
รอเลย
แล้วผู้จัดการทีมหรือว่าโค้ชจะเป็นสายเลือดใหม่หรือเปล่า
อ่าฮะ เออนั่นน่ะสินะครับแต่ว่ากองหลังเนี่ยจะต้องกลับมาคุมแผงหลัง
แฮร์รี่แม็กไกวร์
ถูกต้อง
โอ้โห
แต่แล้วแล้วมันจะมีเสียงที่แบบเป็นมีมอยู่ในอินเทอร์เน็ตตลอด
อ่ะ
ค่ะ
เฮ้ยไม่กว่า
อ่
อ่
อ่า
า
า
ใช่ไหม
อีกคนนึงแบ็กซ้ายก็ตัดออกไปไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่แต่เมื่อวานนี้ต้องยอมรับดีไหม
ดูสิ ดียามาไปไม่เป็นเหมือนกันครึ่งแรกนะ
อื ม
เออคือน่าจะมีคนทำทำรูปแบบ
ใช่ไหม
อุ๊ย
ว่าเป็นเป็นเขา
อืม
อยู่ทีมไหนนะคะ
ยืนอยู่
อันนั้น
อืมก็ทีมนั่นแหละ <laughs> อื
ทีม ทีมที่แบบยิ่งใหญ่เนาะอ๋อ
เพราะเพราะเมื่อวานน่าจะมีรูปเขานะแบบว่าใส่ยามาไว้ในกระเป๋าอะ
ม
อ่า
แต่ว่าคือจริงๆก็จังหวะนั้นก็จังหวะที่ยามาไป assist ให้นิโควิลเลียมประตู หนึ่งศูนย์เนี่ยอันนั้นก็คือ
อืม
คือไล่ไม่ทันจริงๆ
สุดสวยเลยอ่ะ
เออ
เป็นสถิติอีกเหมือนกันยามาลแอสซิสต์มากที่สุดสี่
อืม เยอะที่สุด
อ่า
ถูกต้อง
คือทำสถิติตั้งแต่วันแรกที่ลงเล่นก็คืออายุน้อยที่สุดแอสซิสต์น้อยที่สุดเดี๋ยวเราจะมีพูดแน่นอน
อายุน้อยที่สุด อืม แล้วก็ทำประตู
อ่าเดี๋ยวเรื่องยามาลนี่เราจะจัดเต็มแน่นอน
ถูกต้องอืม
นะ
ใช่ค่ะ
ก็บทสรุปเป็นไงบ้างอ่ะ
แชมป์ สเปน
สมัยที่
มากที่สุดสมัยที่สี่
แล้วเป็นทีมเดียวที่ป้องกันแชมป์ได้เมื่อปี สองพันแปด สองพันสิบสอง
อ่าฮะ
ใช่ไหม
อืม
ใช่
แชมป์ป้องกันแชมป์ได้
ถือว่าประสบความสำเร็จที่สุดในทัวร์นา
นะฮะ
อืม
เมนต์ยูโร
ผู้เล่นยอดเยี่ยมล่ะ
ก็
ผู้เล่นยอดเยี่ยม
โรเดลี
อื
โรดารี
มอืม
โรดาลีนะฮะ
เขาเป็นผู้หญิงเหรอคะเนี่ย
เอ๊ะนักเตะ
โรดารี
นักเตะอินเดียหรือไงเนี่ย
อันนั้นโรตีนะ
<laughs> อ๋อ
โรตี โรดารี
เออ ดาวยิงสูงสุดนะครับแฮร์รี่เคนดานี่โอโมโคดี้กักโป
ค่ะ เพียบเพียบ อุ๊ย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 
อืมอืมอืม
โอ้นี้ก็ยอดทีมฮะ
อื ม
จามามูเซียล่านะครับแล้วก็
อ่าคาบายา
จอร์จี้มิคาตัตเซ่ของจอร์เจียและอีวานทรานส์นะครับ
อ่า อ่า
อ่
อืม
ของสโลวาเกียแอสซิสต์มากที่สุดก็เป็น
าค่ะ
นักเตะที่โดนเพื่อนห้ามตลอดเวลา
อายุน้อยที่สุดนั่นคือ
อย่า
ลามีนยามา
ยามา
อ่า
เออ
อืม
เป็นนักเตะที่มีอายุสองปีเล่นในทัวร์นาเมนต์
เออ
หึ
คือสิบหกแล้วบอลชิงสิบเจ็ด
อ่
น่า
อ่า อ่า
ใช่ไหม
า ใช่ใช่ใช่
อืม
ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวดาวรุ่งยอดเยี่ยมก่อนสิเขาเหมานะ
เออ
ลามินยา
อ๋อดาวดาวรุ่ง
อ่า
มาลอ่
ลามีนยามาไงเ
ใช่
าใช
ออ่นะฮะ
เหมาด้วย
นอกจากแอสซิสต์แล้วก็ดาวรุ่งยอดเยี่ยม
ใช่อุ้ย
ครับ
ผู้รักษาประตูอะ
นี่คือสเปนอีกแล้วนะเนี่ย
ผู้รักษาประตูนี่
พิกฟอร์ดสิเซฟจุดโทษเนี่ย
มันไม่ใช่ฮะปฏิเสธ
อ่
อ่
ปฏิเสธไม่
า
าเซฟ
ได้ว่า
ไม่รับ
จุดโทษ
เป็น
ไม่รับ
ไม่ว่าเป็นของจอร์เจียเพราะว่าโอ้โห
โอ
อ๋อ
โดนสอง
อ้ืม
โดนเท่าไหร่ไอ้จอเอ่อจอร์จี้มาดัชวิลลี่
ใช่อุตลุด
อื
อืม
ม
นะฮะเพราะว่าอันนี้อันนี้ต้องยอมส่วนใหญ่เนี่ยผู้รักษาคือคนที่จะฉายแสงผู้รักษาประตูมันมันต้องเป็นทีมที่ถูก
คือโดนยิง <laughs> โดนยิงอุตลุดเลย
เป็นทีมที่ถูกส่องเยอะที่สุดและมีโอกาส
อืม
ใช่ใช่
โชว์ไง
อืม
ใช่ต้องยอมต้องยอม
เออถามว่า ถามว่าผู้รักษาประตูฝรั่งเศสเนี่ยมันจะได้ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมไหม
เพราะเกมบุกมากนะอ่า
โอ้โหยืนเกา
โอ้ย เสียประตูน้อยที่สุดก็จริงแต่ว่าขอโทษที
ลืม
เออ
ก็ไม่ยิงเหมือนกันด้วยอืม
ลืมแม้กระทั่งไอ้ซิมอนส์ใช่ไหมของของสเปนอ่ะก็ก็
ครับ อ่าฮะ
อ่า
มันทีมดีสักอย่างกองหลังดีกลางดีหน้าแข็งแกร่ง
อืม มัน
อ่ะ
ไม่ได้เซฟอ่
ก็ค่อนข้างที่จะยากที่จะเป็นผู้รัก
ยี่
า
ษาประตูยอดเยี่ยม
ยี่สิบเก้าเซฟทั้งทัวร์นาเมนต์จากการเล่นแค่
โอ้โห
<laughs> ทำ
สี่นัดนะครับ
เปลี่ยน
จอร์เจีย
ถาม
เปลี่ยนถุงมือไปประมาณห้าคู่
อืม
ถาม บาดาบาดาชวิลลี่ว่าภูมิใจไหมดีใจไหมกับ
อืม
กับนี้ตำแหน่งนี้
จะเชื่อไหมว่ามีสิทธิ์ค่าตัวขึ้นนะ
อยู่ทีมใหญ่แน่อ่า
อื
อ่าใช่ไหม
ใช่ไหม
ม
อ่าทีม
อ่า
อืม
ที่ยิงประตูมากที่สุดก็เป็นสเปนครับ
อ่า
อืม
สิบห้าประตู
สิบห้าประตู
อืมอืม
จากเจ็ดแมตช์นะฮะ
ถูกต้องไร้
อืม
แล้วก็
พ่าย
ทีมเซฟประตูมากที่สุดก็แน่นอน
จอร์เจีย
จอร์เจียนะฮะแล้วก็คลีนชีทก็
อืมอืม
ยกให้คนนี้
ตกเป็นของ ของฝรั่งเศส
ทีมฝรั่งเศส
อ่
อืม
อืมใช่
าครบถ้วนเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยเราจะจัดเต็มเรื่องของยามาลตั้งแต่ เป็นทารกเลยนะครับ
อุ๊ยเขาบอกเขาได้รับพร
อ่าตั้งแต่เป็นทารกจนกระทั่งได้เป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมและเป็นแชมป์กับสเปน
อืม
ครับผม
อืมโอเค
นะ อ่า
อืม
และตอนนี้ขอถามก่อนว่าแชมป์ยูโรป้ายแดงล่าสุด
อืม
อาเพชรและอาแอร์คิดว่าสมมงหรือไม่เริ่มที่อาแอร์ก่อนเลยค่ะ
สมที่สุดเพราะ
ที่เอ่อ
ที่สุด
ว่า
ที่สุดด้วยประการทั้งปวง
ครบเครื่องต้มยำ
อืม
อืมฮึ
ต้มยำขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
มา ครบเลย
อ่า
แซ่บ
ถ้าสเปนไปไม่ถึงนี่มันจะเป็นหน้าเจ็บ
เจ็บอ่ะมันจะแบบ เฮ้ยมันไม่ถูกต้อง
แล้วฟุตบอลต่อไปนี้ก็จะดูสวยงาม
งั้นแล้วเราเราอยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วย
เหมือน
อืมค่ะ
พอดีเพิ่งนึกออกว่านะฮะอย่างน้อยๆมันยังรักษา ทรงฟุตบอลที่เรียกว่าฟุตบอลที่สนุกหรือฟุตบอลที่จะต้องประสบความสำเร็จมันควรจะเป็นทีมที่เล่น
ควรเป็นแบบนี้
อืม
เออไม่ใช่แบบอังกฤษ
อ่า
ไม่ใช่แบบนั้นอย่าไปพูดอังกฤษเดี๋ยว
พกดวงมาด้วยเหรอพี่
อ่า
อ่าใช่ไหมใช้ดวงหมดตั้งแต่รอบรองแล้วอืม
อะ ใช่โควต้าหมดไปแล้วแล้วเขาบอกโคว
เออ
อืม
ไม่ใช่หรอกถ้าอังกฤษได้อะมันก็จะเป็นแบบอ๋อเออฟุตบอลแบบนี้แล้ว
ต้าหมดไปแล้ว อ่า
มันจะมีอีกกี่ทีมที่แบบว่าเฮ้ยน่าทำนะ
อ่
อะไรอย่าง
อื
าฟุตบอล
เงี้ยเออ
ม
ก็จะดูไม่สวยงาม
อ่า
ครับผม
ใช่ไหม
แล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะคะคิดว่ายังไงสเปนสมมงหรือเปล่าหรือว่า
อืม
ใจเนี่ยก็แบบอยากจะให้แฮร์รี่เคนได้ชูถ้วยจังเลยนะคิดยังไงคอมเมนต์มาบอกกันเลยนะคะส่วนวันนี้อาหลานสเตเดียมกิฟจังไอแอดอาเพชรมาลาไปก่อนแต่เดี๋ยว
คิดเห็นมา อ่า
อี พี หน้าอีกไม่กี่วันอดใจรอ
โอ้โห
ครับ
ยาเมา
ชุ่มฉ่ำแน่นอนใช่ถูกต้องเก็บตกหลังทัวร์นาเมนต์แล้ว
ยาเมา อืม
ครับ
เจอกัน อี พี หน้าค่ะส่วน อี พี นี้ไปแล้วค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะอืม
สวัสดีครับ ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ